ยาการลุถึงเมืองแก้ว กล่าวแล้วนิพพานดับชาติสังขารจากโลกโลกีสมออยพงเนียรูสีรุ่งเรืองดอปีใหม่ឆ្នាំនេះថ្មីក៏មានតែโชคមានតែរៀបកម៉ៃយ៉ាកម៉ៃក្រនៅទៅត្រូវមុខមុខអោយលួងពីខ្នងហើយលាយដល់ផ្លូវទៅត្រាកប្រត់ពីទុកពីទោកពីរោគពីភ័យខៃចិត្តไว้បៀតបៀនបាននើឲ្យមានតែความสุขความเจริญទាំងអស់រាល់គ្នាទៅត្រាក៏ឲ្យមានโชคមានលាភធំធំเนอ
จ้ะ
เจียบเมื่อ
จ้ะคุณยาย
สาธุสาธุครับยาย
เดี๋ยวให้หาย ยายหายใจบ้างนะตอนนี้เหนื่อยเลย
ยายนะ
เอ้ยเหนื่อยยายเหนื่อยไหม่ยายเนี่ยเหนื่อยอยู่นะ
มันเสียงมันมันเชื่อไม่ออกมา ถ้าหยุดก็มัน
อืม
หยุดเลยเลยเสียง
อืมเสียง
อ๋อถ้าหยุดเสียงจะไม่ออกเลย
เออเสียงจะไม่ออก
เสียงจะไม่ออกอ๋อ
อ๋อครับ
ท่องจำแม่นมากนะยายเนาะ
อืม
ยายหายใจบ้างไหมคะ
ตอนท่องเมื่อกี้นี้ได้
ไม่
ตอนท่องน่ะไม่
ยายหายใจ
ไม่
หายใจเลยบ่ค่ะ
ไม่หาย
หายเอาทางปาก
โอ้
เอาแต่ปากนั่นแหละ
หายใจทางปากเลย
อ๋อเร็วมากเลย
ปึ๊ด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 เลย
ถ้านานก็กลัวมันเสียงมันไม่ออกมา
โอ้
อืม
อ๋อ
เนี่ยก็เรียกโตโตโตนัดวิเทียบมันเคยมีเตือนนั่นเลย
อ๋อ
อืมหนักติด
อือฮึ
มันจิบ้า
จ้ะ
เมียนทำไมนู่
ฟันดีไหม่ใหญ่ปีใหม่เนี่ย
ไม่ฝันเลยไม่สบายไม่เคยฝัน
อ๋อไม่สบายช่วงนี้ไม่สบายอ๋อเป็นยังไงบ้างอาการยาย
จ้ะ ไม่สบาย เป็นไข้มาสองวัน
ใครมาส่งมา
ไอสองวัน
ไอ
อืม แล้วก็เลิกหายแล้วค่อยหายแล้ว
อืม ค่อยหายแล้ว
โอ้ดีขึ้นแล้วเนาะค่ะเนาะ
จ้ะดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้ว
จ้ะ
ตอนนี้ยายคันมือน่าจะถูกเลขเนาะ
อืม
เอ้ายายน่าจะได้เงินนะเนี่ย
กินลูกอม
คันมือ ไม้คันมือเออมีมีคนมาเยอะไหม
ตัดได้ค่ะ มาเยอะพอทำควรเมื่อเช้าก็
อยู่ในรถ
เจ็ดแปดคน เข้ามา
ครับ บางคนก็ถามว่ายายอยู่ตรงไหนเอ่ยเอ็ดไม่ได้
อืม
บ้านยายไม่ได้บอก
บ้านยายแท้จริงอยู่บ้านตะเบง แต่หมู่แต่ก่อนเขาใส่หมู่ห้าน้องครอบ ก็แยกคุ้มกัน มาอยู่อันนี้ก็คุ้มตะเบง
ภูมิตะแบง
ทาง นู่นก็คุ้มมงครอบ
อืมอันนี้ภูมิตะแบงบ่ใหญ่เนี่ย
สองคุ้ม จ้ะคุ้มตะเบง
อ๋อบ้านน้อง
บ้านตะเบง
บ้านตะแบง
จ้ะ
ตำบลใหญ่
ตำบลสองชั้นอำเภอกระสังเหมือนกันเลย
จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ
จ้ะ
อืม บางคนก็ถามมาก็ไม่ได้ตอบ อืม ไม่ได้ตอบยายนะก็ลูกหลานเจอยายแล้วก็
อืม อืม มาก็ขอแต่พรยายทุกคนทุกคนยายก็ให้พรเขาจนจะลมเป็นลมแล้ว
ยายจะจะเป็นลมบ่ยาย
ท่องให้พรหลายจนเป็นจะเป็นลม
นั่นแหละ อืม
FC ก็ให้พรยายดิเด้อ
อืม
พิมพ์พิมพ์ให้พรยายน้อย ใครมาชม
อืม
เนาะยายเนาะ
จ้ะ
ให้ FC ให้พรยายหน่อย
อืม
ยาย เดี๋ยวให้ยายเปิดฝาเครื่องดื่มยายหน่อยนะ
โอ้ยายมีปฏิทินหลวงตาบ่
อืม
ปฏิลง
คุณยาย
มี
นะ
หลวงปู่สวง
มีด้วยใหญ่
มีนั่นดิ โอ
แล้วเนาะ
้
หนูเพิ่งเห็นนะคะ
อืม
ปฏิทิน
ไปเอาเลขปฏิทินมาให้ยายดูดีกว่าเนาะ
ปฏิทินหลวงปู่
น่าไม่เคยเห็นเลย
อืม
หลวงปู่สมัยก่อนนั่นน่ะ
ปฏิทินหลวงปู่จะมีเลขบ่
นี่แหละเนาะ
วะ
จ้า
เขาได้ หนูก็ไม่รู้นะหนูก็ไม่ค่อยได้เคยดูแต่เขาเขาก็
แล้วเอามาจากไหนยายเนี่ย
มาจากบ้าน
เหี้ย
เอามาค่ะ
แกมาได้ไหมนี่
ได้
มันก็ไปเอานู่นบอกมีใช่เดี๋ยวก่อน
โอ้
เนี่ยเป็นบางตนตัวหน่อย
ชนวนไม่เยอะมาเอามาแบ่งด้วย
มันเป็น
นี่ดูหลวงตาแต่ก่อนไหม
ท่าน ให้ยายเลือกเอาสักขวดหนึ่ง
อ๋อให้ยายเลือกสักขวดหนึ่งเนาะสาธุอ๋อ
อืมสักขวดหนึ่ง โอ้
อืม
ผมมีเก็บไว้ให้ด้วยนี่
พี่นอน
อืมของฝากปีใหม่
อืม
โอ้ฝากปีใหม่อ๋อ
ของฝากปีใหม่
ยายนี่
ไม่ก็เคยจะใบเนี่ย
จ้าสามคนค่ะยาย
ก็ใบ ใบนี่ไอ้แค่เนาะแพลนมอง
อ๋อ
อืม
อ๋อ
ของฝากปีใหม่
หลวงปู่
อ่า
ของหลวงปู่สวง
ไม่อยากเปิดให้ลูกให้หลานเลย
อ่า
อืม
เปิดได้ก็ไม่เคยได้สักทีเนาะ
ไม่เป็นไรยายเปิดก็เปิดเขาไม่ได้เลขเขาอาจจะได้เลข
อืม
เลขประจำวันก็ได้เนาะยายเนาะ
เลขประจำวัน
เออเลขประจำวันเขา
อืม
จะได้
อืม
ฮานอยเอาหุ้น
เอาฮานอยหุ้นกันเออเนาะ
อ่ะ อ่ะเออ
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะยาย
ให้ยายเป็นคนเลือก
ยายแก ยายแกจะกล่อมไม่ได้ตัดต่อเลยนี่
นี่ก็เปิดไม่ได้หรอกมั้ง
เอ๊ะ
เออ
เอ๊ะ
เออ
เอ้ยโอ้เปิดได้แต่นัง
ไม่ยายแค่มือแข็งมากเลยยาย
ดู ดูฝาเลขเอ็มร้อย
เจ็ดสามสี่
นะ
เจ็ดสามสี่
เจ็ด
เจ็ดสามสี่ยาย
สามสี่
โอ้ยทำไมยายตาดีเท่เจ็ดสามสี่
เริ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาดูก่อนได้ไหม
ครับ
ยาย
อืมอืม
ต้องจิ้มถึงแว่นเลยอะนี่นี่เจ็ดสามสี่จริง ๆ ด้วยนะอืม
ใช่ไหม
เจ็ดสามสี่
ใช่เหรอ
ใช่ไหมพี่สมุทรเจ็ดสามสี่ใช่ไหม
มัน เดี๋ยวก่อนนะดูชัดๆก่อน
ยายอย่า จ้องขนาดนั้นแล้วสู้ยายไม่ได้อายแล้ว
ไอ้
สายตาสู้ยายไม่ได้
อืม
จ้องยังไง
อืม
จะจะขยายตัวซับ
เจ็ดสามสี่จริง ๆ ด้วย
บอก
ครับ
ใส่มาเบิ้งเด้อแบบ
ยายไม่ต้องดูนานเลยยายยังรู้เลย
นะ
ยายดูแป๊บเดียว
เดี๋ยวผมขอแข็งๆก่อนนิดนึง
ยายดูแป๊บเดียวเอง
แข้งเบิงคือไฮโลนี่
อืม
เรา
เจ็ดสามสี่
เลขตรงกลางเด้ออ๋อตรงกลางไม่ดู
อืม
เดี๋ยวให้ยายดู เพราะว่าข้างตรงกลางน่ะ มันตัวเล็กมาก เดี๋ยวให้ยาย เอ๊ะไม่หอม
มองมาเห็นว่าเมื่อคืนจะว่าตูนนะ
อืม
อ๋อ
ปี
ขอบขอบยายว่าเจ็ดสามสี่ใช่ไหมยาย
อืม
ตรงกลางตรงไหนเนาะ
ยายจะส่องดูตรงกลางด้วย
ว่าเจ็ดสามสี่จริงๆด้วย
แปดห้าแปดห้าสามสาม
แปดห้าสาม
นะ
แปดห้าสามสาม
สามยายอืมยายว่าตรงกลางแปดห้าสามสาม
ตรงกลาง อืม
เดี๋ยวแอดมินส่องก่อน
อ่ะ ขอลายมือยายหน่อยเจ็ดสามสี่ยายเขียนให้หน่อย
โอ้จริง
อยากได้ลายมือยายหน่อยช่วยให้หน่อยยาย
ๆด้วย แปดห้า
สเต
ว่า
สามสามจริง
ลายมือยายจะสวยไหมอย่าง
ๆด้วย
อ่ะยายยายเขียนยันหน่อยนะ
นี้บ่ ลายมือยายก่อน
ขอบก็เจ็ดสามสี่
ยาย
ยายเขียนให้แล้ว
อันนี้ยายเป็นไม่ใช่คือมันเห็นตามฝาเครื่องดื่มเด้อ
เออ
ยายไม่ได้ให้เลขนะ ตัวใหญ่เลยใหญ่ใหญ่ใหญ่เลยไหมเอาแบบเบลอเลยนะดูใหญ่
เจ็ดสามสี่
ใหญ่ตัวใหญ่ๆเลย
ได้แค่นั้นเลย
เจ็ดสามสี่
อ่ะใหญ่เลยฮะเจ็ดสามสี่
อะ อะไรนะตัวอีกตัวหนึ่งแปดห้าสามสอง
แปดห้าสามสาม
แปดห้าสามสาม
แปดห้าสามสามเออใหญ่ใหญ่ขนาดนี้แหละสามสามอย่าลืมเด้อ
เออ
ยายไม่ได้ให้เลขนะ ตัวใหญ่เลยใหญ่ใหญ่ใหญ่เลยไหมเอาแบบเบลอเลยนะดูใหญ่
เจ็ดสามสี่
ใหญ่ตัวใหญ่ๆเลย
ได้แค่นั้นเลย
เจ็ดสามสี่
อ่ะใหญ่เลยฮะเจ็ดสามสี่
อะ อะไรนะตัวอีกตัวหนึ่ง แปดห้าสามสอง
แปดห้าสามสาม
แปดห้าสามสาม
แปดห้าสามสามเออใหญ่ใหญ่ขนาดนี้แหละสามสามอย่าแปดห้าสามสามอู้ใหญ่ให้สี่ตัว
สี่ตัวเลยวันนี้งวดนี้ยายให้สี่ตัวเลย
โอ้ ก็มันเลขไอ้นั่นมันเห็นเป็นห้ากับสามสามอ่ะ
โอเห็นแปดห้ากับ
จ้า
อืม
สามสามอ๋อ
นั่นแหละเออ ในข้อความนี่น่ะ
ครับ ครับ
แปดห้ากับสามสาม
นั่นแหละ
จับเจ็ดสามสี่
จะเห็นแปดห้าสามสาม
อื
อืม
ม
เงิดเงิดเรียกทำไมไม่เห็นอย่างนี้เนาะ
ครับ
อืม
อืม
งวดที่ผ่านมานะยายเนาะ
เออเห็นแค่นั้นนะ
งวดนี้มันจะออกตัวเก่าอยู่ละมั้งยาย
ยาย
อืม
ไม่รู้
ไม่รู้ ยายก็ไม่รู้
ยายไม่รู้ ยายไม่รู้
ยายรู้ยายบอกให้ลูกหลานนานเลย
จ้างท่านมาเลย
นั่นแหละร่างทรงเลยมา
อืม
อืม
ก็เหมือนกับท่านนี่แหละ
อ๋อคือเห็น
เหมือนเปรียบเลย
มา
เลย
มาทำยังไงบ้างครับยาย
มาก็เรียกอีนาง
มาเรียก อืม
เนียง
อืม
อ๋อ
ก็เลยจ้าจ้าก็นวลเลิงตะบัดเห็นถ้าอันนี้
อืม
หนาว
อ๋อปู่มาบอกว่า
หนาวหนาว
อะไร
หนาว
หัวหนาว
นี้
ว่าหนาวหนาว
จะตีอันนี้หมดได้โอ้ย
อ๋อ
อ๋อผ้าจีวรนะยาย
เลยอาชีวร
อืมยายไปซื้อเองเลยนี่
ลูกเข้าไปซื้อ
อ๋อใครพี่นวลน่ะ
ยายจะไปซื้อพวกไปไปทั้งสองคนเขาแหละ
อ๋อ ยายอยู่นี่แหละ
อืม
อืมทำไงท่านไม่บอกเราก็เอาอย่างไงได้เนาะ
ครับ
เหมือนอย่างว่าแหละ แต่จนยายซีมฟังโอ้ยมาเต็มยายตะขแม่เลยมันยายเต
อ๋อ
ยายเขมรนะ
ซีมเออ
ทางลูกตาเนาะ
หลวง
เฮ้ยมันยายซีมสิ
หลวงตาพูดแต่เขมรอย่างเดียว
ยายตะขแม่ย่างเลย
ยยายลองพูดเป็นภาษาเขมรเหมือนหลวงปู่ได้ฟังหน่อย
ยายซีมโอ้ย เริ่มเด้งเจพลิกเอาเฮ้ย
ก็ถามเล่นเต้อะไรใจอ่า
พลิกมันเด้งเจพลิกเอาเฮ้ย
อื
อืม
นะฮะ
ม
เด้งยายตามลูกเอาบาน
ยากนะเนาะยายยาก
เฮ้ย
อืม
ซีมออกขแม่ก็เมียนขแม่ยังเองยายใจโอ้ย
จ้า
เขมรแบบไหนยาย
อืม
ขแม่ข้างขแม่กรมจนเฮ้ย
เขมร กรมอ๋อ
อ๋อ
คือจะเด้งยายตามบ้าน
ยายเยื่องหลวงปู่ยายเยื่องเหรอ
ยายยืน
อืม
ยายขแม่ตามมันเกิด
จ้า
อืม
เยื่อง
ព្រោះ
อะ ก็สำหรับคุณยายนะครับ เปิดฝาเอ็มร้อยมาก็คือได้ตัวนี้นะครับ ก็คือเลขเจ็ดสามสี่แปดห้าสามสามนะครับเจ็ดสามสี่แปดห้าสามสามนะครับสำหรับเลขคุณยายอายุเก้าสิบสามปีนะครับ ลองเอาไปพิจารณาลองไปเสี่ยงดูเด้อพี่น้องเด้อก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนเด้อในวันปีใหม่นี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ขอให้คำอวยพรจากคุณยายอายุ 93 ปีจงดลบันดาลให้กับ FC ให้กับคุณผู้ชมนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อรวยกันทุกคนนะครับ สาธุ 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 ขอให้ FC ผมรวยรวยรวย
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่แต่ว่ามัน มันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะลองลองลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลองลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นแล้วค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แม่น ดีอีหลีนะค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ
ครับ
แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ
ครับ
เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมันก็เขา
อืม
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาจากกระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ
เบอร์โทรไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
ลองเสียงโศกลองเบิ่งเนาะ นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ
ครับ
ผู้ผู้ผู้ขายก็รอรอเด้อเจ้าค่ะ
น่าน อ่าสาธุสาธุ
นี่แหละค่ะ ผู้ขายก็รอรอ เห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะที่โตกระถือเลขค่ะ